มื้อนี้ว่าละต้มสุดเครื่องในครับโอ้ยคันแท้หน้าหนาๆพี่น้องเอ้ย
จุแจ่ว
พ่อใหญ่น้อยเลามักแล้วเด้อ
จุแจ่วขมแจ่วเพขมขม
อันนี้
พี่น้องอุ่นดี
พ่อใหญ่น้อยอาบน้ำแต่บ่ายสอง
ปิ้งเตา เพราะมันยามหนาวเนาะก็ต้องอ้าวเขาแต่บ่ายสองบ่ายสามซอยให้เสร็จ
มองนี้ กรึบกรึบดีคักขนาดนี้ครับ
เอา
แม่นแซ่บเดะ ชิมไป
จุแจ่วขมขม
อืม เลามักแจ่วขม
แซ่บๆ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
กำลังเว้า อั่นแม่ค้าจ้ะ
สวัสดีพร้อมครอบครัวค่ะ
กำลังเว้าเรื่องแม่แม่ค้าขายซีนโง่เฮอครับนี่
คือเฒ่าโอมบ่จ๊ะ
เหมือนมื้อนี้ว่าละต้มสุดเครื่องในครับ
ต้มแห้ง
นะโอ้ยคันแท้หน้าหนาหนาพี่น้องเอ้ย
จุแจ่ว
พ่อใหญ่น้อยเลามักแล้วเด้อ
จุแจ่วขมแจ่วเพขมขมแจ่วบีนำ
อันนี้อยู่ที่ราคาโลละสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
คือได้มาคักแต่ครับพ่อนะครับ
เอ้อเพิ่นขายแบบ
จังหวะ แม่ค้าเพิ่นจัดเธอแล้วลูกเอ้ย
แม่น
เขาก็ให้เราดีดีเนาะใช่เนาะ
โอ้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องถ้ามากินนำกันเด้อครับมื้อนี้พูดอ่ะ
เออ อยากได้ตอนใดเลาปาดให้เบิด
อืมคันแท้หน้าหนาๆนี่อันนี้เพิ่นเลยก่อ
ดอกจอกบ่ครับ
ดอกจอก
ดอกจอก
ผ้าเช็ดหน้าในอำเภอ
แต่ว่าพอเราลืมไข่เอาจังไหนกันเนาะมันจะมีเป็นไข่
ต้มซะก่อนจั่งมาหั่นแม่นบ่
แม่น
แม่นลูก
บ่ต้องไปเอาออกเขา
ต้มเป็นเพลงเขายังมาหั่น
ร้านใดครับชาย
อืมบ่ต้องเอาออกเอาใส่เลย
อยู่ ตลาดวันอังคารห้วยผึ้งค่ะ
อืม
แต่ถ้าเป็นอีกแบบหนึ่งที่ว่าเพิ่นนึ่งมาแล้ว เป็น เขาเอิ้นหยังพ้อ งัวพันธุ์ บ่แม่นงัวบ้านนะ
โคขุน
อันนั้นโอ้โอ้คุณ
มันจะ โลละร้อยห้าสิบบาทจ้ะ
ของทางนี้มีฟัง
เอา ใส่
ของหวานครับผม
พี่น้อง
<laughs>
จุใส่จุ
บ่ได้ใส่ของหวานหยังดอก <laughs>
แต่ว่าเฮาซอยเลยก็ดีได้เนาะ
เอ้า
แม่แม่นต้มแล้วก็เอา
บอก
อืมสองบ่ายสองโมงครึ่งเฒ่าจักโมงแล้วเลาว่า
อันนี้ลืบไข่มันออกเด้อพี่น้อง
สองโมงครึ่งไปอาบน้ำก่อนเด้อเลาว่า
ก็เอาออกซ้ำเอาออกได้แล้วครับมันจะมีมันแห้งครับไข่มัน
ไขมันอุดตันเด้อเฒ่า
โอ้ยมีอุดดอก
เอาตะไคร้บ่ครับ
แม่น
เฮ็ดกุ๊กๆเกียๆอยู่เพิ่น
<laughs> เอาตะไคร้ไปใส่ต้ม
มื้อนี้ต้องแบบเฮ็ดตั้งแต่หัวค่ำจักหน่อยครับเฮ็ดตั้งแต่วันจักหน่อยครับ
เพราะว่ามันต้องใช้เวลาต้มโดนจ้ะ
แม่นครับ
ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงแลงแล้วเดะจ้ะ
ตอน แต่ว่าแดดก็ยังนั่นอยู่ครับ
มาเลย
โอ้ยข้อยบ่ได้ย้านมันดอกเฒ่าหลานข้อยน่ะ
รักมีดออกมาคาว่าเห็นเลยมาเห็นว่าแม่คาว
โอ๊ย ให้มันเจ็ดโลดเด้อ
ว่าเด้อ ไอ้ใกล้ตัวกัน
ควร <laughs>
ไม่ได้คนอื่นเด้
วัดงามบ่ซอยเออได้การครับ
งามประมาณนี้ล่ะค่ะ มันเมื่อยออกก็ช่างมัน
มื้อนั้นมันก็มากินข้อยข้อยได้บักเฒ่า
เอ้า เมื่อยอีหลี
<laughs> ไม่ดีครับ
ช่างมันดอก
บ่เป็นหยังดอกมัน
ใส่ใบมะกรูดลงไปนำจักหน่อยค่ะ
เมนูง่ายๆครับพี่น้องครับแต่ว่า
พี่น้องผู้ใดอยากได้ใบบักกูดบอกทรายเด้อจ้ะ
สิส่งไปให้บ่ครับ
คันผู้ใดซื้อแจ่วซื้อหยังก็ได้ ทรายสิพกใส่กล่องแจ่วให้
ครับ
โอ้
ไป
มันมีเน่าบ่ลูก
ก็ ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าก็เผื่อเพิ่นบ่มีใช้ เอาเกลือไปสักช้อนหนึ่งแล้วกันเนาะ เพิ่มความนัวความแซ่บ มีผู้หนึ่งว่าสั่งซื้อแจ่วส่งผักกะเดาให้นำแหน่เด้อครับว่าซั้นป๊าดสิไปหาไสน้อบัดนี้วะ
<laughs> เอาผักกระเดาก่อธงของมีในตู้บ่ครับ <laughs> เรียบร้อยครับผมนี่ก็รอน้ำเดือด
จ้ะ พ่อลงได้เลยนะจ๊ะ
หรือว่าเอาลงอ๋อ
ได้แล้วบ่ลูก เออพอดึงไข่ออกกำลังเวิดอ่ะ
จ้ะ
เอ้าได้การละบัดอ๋อได้แน่มีแน่แล้วพี่น้องมันจะมีมันเกินไปครับ
เพียอย่าเอาลงไปนะ
พี่นะโอ้ยสามสิบกีบล้วนๆเด้อพี่น้องนี่
อันนี้เป็นแบบชนิดที่เพิ่นบ่ได้ฟอกสีจ้ะ
อันนี้คันแทนา
คันขาวขาวอั่นสิเอิ้นว่าสไบนางเดะ
อันนี้ก็คันแทนาโอ้นะสุดยอดเลย
พอครับขอชมดอกดอกดอกจอกนะครับ
โอ้ดอกจอกลูกนี่ดิ
ผ้าเช็ดหน้าในอำเภอ ภาคเหนือเพิ่นเอิ้น
แต่จุดนี้มันจุดไปที่จะแก่เนี่ยละจุดอ่อนๆมันมันละเป็นดอกจอกห่างๆกว่านี้ตัวนี่ก็สามสิบกีบอีกครับพี่น้อง
เลิศ
เพนี่เราเอาไปอุต่างหากได้พี่น้องเพขม
เอ้า นึกว่าสิเอาลง
อ๋อ
เราไปอุเซอร์กระบีนี่ละเอ็ดแจ่วขมโอ้ยจิ้มบานนี่สุดยอด
ฝากครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับไปบ้านแม่ฮักต่ำครับผมพอดีเสียเอาของไปฝากครับ
โอ้อันน้องเพชรปู่นั้นไว้มีงามประตูบรุษ
เอาเลย
อันนั่นนะอันตะบองเพชรเล่าอย่างนี้
ครับเดี๋ยวสิพาไปชมครับผม
ต้นตะบองเพชรเพิ่นเลยที่เพิ่นอันเอ็ดเพาะขายนี่ของน้องเพชรนะ
กระบองเพชร
นั่นแหละ
มาแล้วจ้า แจ่วปลาร้าแมงดาพ่อน้อยซอยเดิม รสชาติอีสานบ้านเรา ใส่แมงดาตัวเป็นเป็นหอมหอมซื้อติดบ้านไว้กินข้าวแซ่บขึ้นแท้แน่นอน สนใจสินค้า แอดไลน์เข้ามาได้เลยเด้อจ้า
นี่นะครับสองตัวนี้นะครับเสียเอาไปฝากแม่แม็กครับผม <laughs> หายไส้ไปคนครับครับ
<laughs> ต้องคือหนักแท้
ไปไปไปอย่าโจมอย่าโจมนี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศอยู่แถวบ้านไส้บ้านไส้จะอยู่นอกๆบ้านครับพี่น้องครับ
อันนี้เอิ้นว่าซอยบายพาสค่ะ
ซอยใบพัดมีสวนยางระวังนี่ครับสั้นน้อยๆครับผมนี่ครับพี่น้องครับอันนี้เป็นโกดังของเสี่ยไอดินครับผมหรือน้องไอดินล่ะครับนี่ครับ
ผู้ใดคือมานั่ง
นี่ครับ
หยุดหยุดหยุด
มาว่าแม่แม็กบ่บ่กัดดอกทรายมันนั่นอยู่
อย่าเด้อย่าเด้
เพิ่นเฒ่าแล้ว อืม <laughs>
เอาดอกไม้มาส่ง
เอาดอกไม้มาให้ครับ เดี๋ยวระหว่างรอแม่ครับผม
เข้าทางใดวะ
นี่พามาเบิ่งต้นไม้ของน้องเพชรครับ
ขายเด้อค่ะขาย
<laughs> ต้นไม้บักหลายครับพี่น้องครับผม ผู้ใดสนจิตสนใจอยากได้ไปปลูกไปประดับก็ติดต่อได้ครับผม <laughs> นี่ครับผมโอ้ยอย่างหลายเลยครับ
ต้นไม้ค่ะ
นี่ครับ
แต่ว่ามันเหลือแต่สองสีนี่จริงค่ะไปเจอ
ก็ยังว่าอันนั้นสีแดงเอามา มันคือเป็นเคอร์ซะหันอันนี้ปะ
อ๋อมันเป็นแบบเลื่อยบ่แม่
อันเมื่อเอามาน่ะต้นสนีละดอกแดงได้ดอก ดอกแดงใหญ่อยู่ซื้อมาแต่บ้านเรา
อ๋อมันเป็นแบบเลื่อยแม่ต้องเฮ็ดแนวให้มันเลื่อยแม่นค่ะแต่ว่าอันนี้อันนี้บ่เลื่อยดอกแม่จ้ะ
ต้องเอ็ดค้างให้มัน โอ้ยอันนี้ปะ พอดีละลงหน้าบ้านพุ่นละมันมีคือน้ำ
จ้ะ
<laughs>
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 ใช่
ขอบใจหลายๆ
ใช่เพิ่นไปซื้อดอกไม้มาบักหลายครับแม่ครับ
เห็นอยู่เพิ่นเอาลงโอ้ยมักมักว่ะ
<laughs> ครับ
<laughs> อันเริ่มเป็นดอกไม้ละมัก
เดี๋ยวคันถ้าไปพ้อสีงามๆเดี๋ยวใส่เอามาฝากอีก
งามอยู่
จ้ะไปซื้ออยู่บ้านนาโกค่ะแม่
อันเขาขาย
ปื๊ดพี่น้องครับ
ห้าหกโล
ต้นกระบองเพชรแม่คือคักแท้ครับ
ว่าละเอ็ดอันนี้มันไม่อะ <laughs> รักมันเย่ละนี่ว่าละปดซุมนี้ออก
เบิ่งแหน่ต่ำก็
ผู้ใดอยากได้กระบองเพชรมาซื้อเด้อ
บ่รู้จักดอกครับว่าว่าว่าอันมันคือหยังครับก็รู้จักว่าแต่เป็นต้นกระบองเพชรครับผม
กำลังเป็นดอก
ปื๊ด
ว่ายละขายกระบองเพชรตะบอก
หลายคักหลายแหน่ครับ
จัดไป
พี่น้องครับ
มาแม่อามีหยังเอาสิขายเอามาขาย
ไม่ได้พอเหรอ
เบิ่งนะครับ
อาไปหยังจ้ะ
เอาพัก
อ๋อ
เมื่อเราบอกมะม่วงกินนะ
ตุ่มน่ะ
นี่ครับถ้า
มองซุ้มๆก็เยอะเอาไว้มองเอน้ำที่เสื้อปุ๋ยให้มันเลย
น้องเพชรขายบ่นี่ครับแม่
ค่ะค่ะ
อันไหน
หมู่นี้ครับหรือว่าปลูกไว้สวยงามครับแม่ครับโอ้
ปูสวยงาม
ปลูกสวยงามเป็นความรักความชอบ
พอมีคนมาซื้อแล้วก็อาจจะขาย
คันราคาทื่อเดียวกัน
<laughs>
ตำมะม่วง
ปื๊ดบักม่วง
แม่มันเป็นพันธุ์หยังกันแน่ก่อจ้ะ
เขาห้องมะม่วงเป็นเรื่องมาแต่ทางใต้
มะม่วงเบา
คล้ายๆนั่นแหละ
จ้ะ
มากนักไปไหน
โอ้อย่างดกเลยครับแม่
อืม
แม่มันอยู่
ครับ
เพชรก็บ่ได้ไปโรงเรียนบ่ได้เฮ็ดขายเนาะ
ว่าไปบอก
แม่นอยู่ค่ะแม่ดองโดน
ทาง ทางพี่ก็แปลงสวนผักของแม่แม็กครับพี่น้องครับ
ว่าย เอ้ลงคลิปแล้วล่ะค่ะ
<laughs> ครับแม่ครับ เก็บผักสลัดไปกินกับหยังน้อครับ
ปลาเผา
โอ้ ปลาเผา
หนาวหนาวก็ต้องกินปลาเผา
โอ้ สลัดม่วงนำพร้อมนะ โอ้ย
สลัดม่วงโอ้มันถึงป้าเอาไปชอบก็
เออ ถึงบ้านแล้วครับ อันนั้นๆๆ ตอนนี้ก็ค่ำลงแล้วพี่น้องครับผม ใกล้สิปิดรั้วแล้ว
เข้าบ้านเข้าบ้านหนาว <laughs> หนาวบ่ไหวแล้วไปเข็มมาแม่
<laughs> กินข้าวแต่หัวค่ำครับ เพราะว่ามันหนาว
เอาบ่เข้าปิดเด้อ ติดผู้สาว
ช่วงนี้เพิ่นติดสาวครับ
ว่างเว้นก็มาเอากันอยู่นี่ ต่อหน้าประชาชนบักหลาย
<laughs>
เงือดหลาย สิได้ไปสู่ขอให้ละ
สาวบ้านใดทราย
สาวเฮือนปะสี
<laughs>
ขายแคม มาแม่ โอ้ย
เฮ้ยหมอเล่นสาวเป็นธรรมดาล่ะครับ เก็บผักกินกับ อั่น ต้มเครื่องในครับ
แม่นเอาไปใส่แจ่ว
อ๋อไปใส่แจ่วบ่ครับ
จ้ะ ท่านสิกินกับนำบ่ ใส่สิเก็บเผื่อ
ก็ กินอยู่เดะครับทราย
อะ อันผักหอมเด้ อันนี้อันนี้เก็บจำกัด
แม่นครับ <laughs>
เดี๋ยวแม่หาย
ผักชีหอมก็กินกับบ่ได้บ่
มันยังน้อยอยู่ เดี๋ยวแม่เลาให้
แม่นบ่ แม่เลาบ่ว่าดอก
พู้น
<laughs> ผักนี่แหมพี่น้องครับ กินกับหยังก็แซ่บเดะครับนี่ ผักชีหอมครับ
นี่ก็ขอละซอง
<laughs> กินกับข้าวละซองก็บ่เข้ากันแหล้วครับ <laughs> บรรยากาศหนาวคัก
เอาน่ะ หนาว หนาวจนปวดหัว
โอ้ย พี่น้องครับ เริ่มสิค่ำเริ่มสิมืดแล้ว
มื้ออื่นแพ็กของแต่เช้าสิหนาวบ่
พู้นครับ กฐินน้อยเป็นผู้ปรุงแจ่วครับมื้อนี้
แจ่วขม
อันนี้เป็นเพี้ยกับปีครับผม พ่อน้อยเอาไปอูเรียบร้อยแล้วครับ
แจ่วขมต้มแห้ง
กินสุกสำบายท้องครับพี่น้องครับ แต่ว่าก็ดิบก็บ่ค่อยถนัดปานใดเดะครับของประเภทนี้ เพราะว่ามัน มันก็แล้วแต่ผู้มักเนาะ
มันบ่ค่อยได้กินดิบ
มันจะมีกลิ่นคาวจักหน่อยไหมครับ แต่ว่าคันเราเฮ็ดสุกแล้วมันก็กินแบบสำบายใจสบายท้องครับผม
น้ำปลา
น้ำปลาทิพรส
อันนี้มันเป็นเพี้ยที่อูใส่กับบีแล้วเด้อจ้ะ
ครับ ของผมนี่บ่ต้องพูดถึง
กะกะเอา
โอ้ย แจ่วหลายคักขนาดเลยครับ เนื้อสดสดเนาะ
จ้ะ เอ้า บางอย่างคือว่าบ่อยากกินดิบ
ซอย บ่ พูด พูดถึงว่าพวกเครื่องในพวก อั่น พวกเพี้ยพวกหยังจั่งซี้นะครับ
ชิมนะ
ได้การ
อ้า ขมคัก <chuckles>
<laughs> ขมจนยางเด้า <laughs>
น้ำปลาอีกจักหน่อย
อืม
โอ้ ขมอีหลี
คันขมให้เอาน้ำปลาไปแก้ครับ
น้ำปลากับชูรสนะลูก
แต่ว่าสำหรับตำนี่บ่มีขมเกินลิมิตครับผม
อื้อ
ขั้นเข้มก็เอาบีลงอีก
ปรุงไปปรุงมาอยู่ติ
เรียบร้อยครับ แจ่วขมเราครับ อัปเดตกันนะครับพ่อครับเป็นจั่งใดเรา
นั่งเฝ้าหม้อต้มเนื้อครับพี่น้องต้มเครื่องในงูทำมีท่านอย่าเปื่อยคักไปเลยพี่น้อง พุ่นละเอาเลาะน้ำจะแห้งพุ่นละ
เอาเปื่อย
ไฟกับการฝดปุ๊ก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 อยู่ลมกันหนาวพอดีนั่งผิงไฟเฝ้าหม้อครับพี่น้อง
เจ้าก็ดีแล้วมาข่อยที่สิ
เออกระเสื้อเสื้อแขนยาวเอาจังไรก็เราไปเสื้อคือเดียวละหนาวพี่น้องเลย
<laughs> ก็คืออาบน้ำหมดแล้วแม่นบ่ครับนี่ครับ
มาผิงไฟเด้อพี่น้องอุ่นดี
มันยังหน่อยอาบน้ำแตะบ่ายสอง
ผิงเตา เพราะมันยามหนาวเนาะก็ต้องอ้าวเขาแต่บ่ายสองบ่ายสาม
ขอแจ๊ะนะ
แม่อาบน้ำแล้วบ่ครับ
แม่ก็อาบเรียบร้อย
โอ้ แม่อาบเรียบร้อยแล้ว
ซิมมันแก้วให้ลูกสาวก่อนเด้อ
จะเป็นอิหยังหนาว
มันหนาวแม่
พอดีลูกพอดี คือขมแซ่บแต่ว่า ได้การพี่น้อง
พ่อแอลใส่บีหลายเด้นี่
แซ่บ
<laughs> หัวอั่นค้อนพิทักษ์น่ะแหมเอามาเมื่อวานน่ะ
นี่ครับพี่น้องครับผักแคนตาลูป
อันนี้
แต่สูตรมันกินได้อยู่นะแม่
ได้มันจะเป็นอะไรมันสุกแล้ว
อืมขั้นตาลูปย่างหวานเลยครับพี่น้อง
อืมหวานแล้วเด้อลูกบัดทีนี้มื้อนั้นมันบ่ทันได้นั่น
คิดว่าเปื่อยแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยบัน คุณนะ เฮ้ย นะ ขีบมาไปซอยกันเด้อบาน เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง
หิวแล้วหิวแล้ว
หอมห่วยห่วย
สามสิบกีบขั้นแท่หน้า แล้วก็ดอกจอก
อันพวกเครื่องในนี่คันคันต้มสุกพอกระเทินนี่สิหยาบแม่นบ่ครับพ่อ
แม่นลูกต้องเอาเฮือ
ต้องต้องเอาแบบ
กินดิบคือกินดิบไปเลย
เปื่อยเฮือ นี่จบเจอไปเลย
แม่นครับ คันคันสุกพอกระกระเทินนี่คือหยาบครับผม
ขั้น ขั้นนั้นซอยจุกับพ่ออีแบบเด้ หมดแล้วล่ะมาบาดนี้ หมดเท่านี้ล่ะพี่น้อง อ่ะเอามาซอยก่อนบาดนี้ มาเอานี่ละไปซอยก่อนน่ากินขนาดเลย น่ากินน่ากินคู่ตอนละพี่น้องเลย
อันนี้
เย็นแล้วนะมามันอากาศหนาวปานนี้
จั๊วะโอ้ยพลอยๆเลยครับ พอนะ
เอาตอนนี้ผสมเดียว
สรุปค่ะ
โอ้โห
ลองเบิ่งไหมลูก
ทรายครับ
ใช่ปะ
มาจัดครับผม
เดี๋ยวเราจะใส่ไปหาซอย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้มากิน ต้มเครื่องใน จุแจ่วขมๆนี่ จุให้พี่น้องเบิ่งกันนะลูกพ่อก็ละซอยไปเรื่อยๆ
นี่นะ ซอยมาซอยมาใหญ่ขาด
ช้าๆครับ ช้าๆครับผม
ไม่ต้องห่วง
อ่ายกถ้วยแจ่วเลยครับ
อื
เสียงหย่ำไหม
ม
กรึบกรึบ
เจดีอยู่บ่ลูกได้การอยู่บ่
ตอนนี้ยังบอกว่าใดครับผม
บอกแล้วว่าจะติดใจว่ะ
เบิ้ลครับจัดไปครับกะทิน้อย ยวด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 
ลูกหลานก็ปิดเรือนตะเว็น
ซาซาพี่น้องซาซาครับ
ลูกหลานกันหนาว
หนาวก็
อ้ำ
อืม
เอาพอก่อนพอก่อน
เค็มมันคือบ่เข้าบ้าน
<laughs>
รส
แสบจนเบรกบ่อยู่ครับ
รส
เลือดนี่แปลว่าแซ่บ
หนาวแล้ว
จอก
เลือด
จอกครับพี่น้องครับ
เขามือมาเคยดิลูกเอ้ย
อืมแล้วกินเข้าไปผักติ้ว
นี่ให้เอามาแล้วก็
สามสิบกีบเหมือนกันนะ
อันนี้ผักขี้ริ้ว ผักขี้ริ้วห่อทอง
อืมใส่ซิมเลยปะ
ตัว
ได้ลูกเดี๋ยวกำลังซอยให้เสียบ
มองนี่ก็จะกรึบกรึบดีค่ะขนาดนี้ครับ
เดี๋ยวกันนะ
โอ้ยสั่นสั่น
เอาเอาไหมลูกนั่น จัดไปบาน
อืม
เอาไงสับนี้ปะ
โอเคเลยปะ นี่พอเฮ็ดให้กินนะคะ
เฮ้ย
พ่อเป็นพ่อครัวบ่
อืมเห็นก็
พอเอฟ
หยอดผักติ๋ว ก่อยฝา
<laughs> ซอยจบจบ
กลืดกลืดพอดีเลย
นุ่มๆบ่
นี่ถ้ามองเป็นตาแซ่บ
ไม่ต้องบ่ต้องกินไผ่ค่ะ <laughs> กินกับหยอดผักติ๋วพอเอ้ย
เฮาเดี๋ยวคักบ่
แม่น
ได้ปางซิมให้พี่น้องมึงดู
อืมรสอีพีบ่
จำแปะ
แม่ว่าถนัดแจ่วขมปานใดครับ
มื้อนี้เลาบ่อันนั้นเด้อ เลาบ่เปิดไฟ
เข้ากัน
ต้มเครื่องในโตลมหนาวพี่น้องเอ้ย
ต้มแห้งค่ะ ต้มแห้ง
มาๆครับพี่น้องครับผม
ต้มแห้งซดน้ำ
พี่น้องแฟนคลับทุกผู้ทุกคนล่ะครับ ทีมงานอีสานบ้านทุ่งน้อย
สามสิบกีบมันครับพี่น้อง
อันนี้เอาอยู่บ่ หนามใหญ่ๆนะ
อะไรคะ
ผัก
แม่ แซ่บเลยจิ้มไป
จุแจ่วขมๆแซ่บๆ
นี่มันมาแจ่วขมเอาแจ่วปลาแดกบองเอา
เย้กระสูบ
อืม
เอ๊ะเลย
แซ่บอ่ะ
อันนี้อะไรมัน
อืม
ดอกจอก
มองหน้าหนาจะคำกันเด้อพี่น้อง
อันละ
อืม
อย่าลืมกับยอดผักติ้วนะ
เออเอามาเสิร์ฟจานเด้อพ่อเนี่ย
ติดตีนติดมือเท่านั้น
ต้องตามด้วยมะเขือ
อืม วันนี้แห้งคักพี่น้องสุดยอดมาเด้อครับ
ผักเจียวอีปลาทูน
โอ้ เรียบร้อย
ส้มๆฝาดๆเนาะ
ฮะ
ส้มๆฝาดๆเนาะ อืม
อยากเป็นต้มเขียด
อืม ลมหนาวไปการไม่ได้
มาเด้อจ้าทุกผู้ทุกคน อืมขอให้หยัง
กินบ่ถนัดครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผม
<coughs> กับยอดผักติ้วอ่อนๆ
เป็นว่าแม่พ่อยทุกตอน
ต้มนี่ใส่เพียอยู่บ่เจ้า
ไม่ได้เสิร์ฟนะ เพ่มันเอามาเอ็ดแจ่วมั้ง
บ่
อืม
ต้มเป็นอะไรลูก
แซ่บ
นัวเนาะ ดอกผักติ้วค่ะ อร่อยมาก
ตอบบ่ทันได้
มีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องเลย
ผักติ๋วเดี๋ยวมันจะใส่ครับใส่
น้ำปลาทู
น้ำปลาทู
ออร์แกนิก
มะเขืออย่างมาลูก
เยอะแยะ
อ๋อ
อืม มะเขือเราอ่อนดีเนาะใช่เนาะ
ซุปแซ่บๆเด้อพี่น้องมะเขือนี่นะ
<laughs> อยู่นี่ก็
เขือเปราะ
ต้องกินผักที่ใช้ปลูกไง <laughs> พอกินไป
ผักคอสบ่ครับ
กินอยู่รอบก่อนนะ
โอ้หนาวหนาวหนาว
น่ะ ปลาลาวายาทอด
มาได้อาบน้ำผู้เดียวครับตอนนี้
พ่ออาบบ่ายสองแต่อาบบ่ายสามแม่อาบห้าโมงสามอาบจักทุ่ม
สามทุ่มครับ
ไอ้ออมบ่อาบน้ำแม่น อุตส่าห์จองน้ำไว้ให้
แม่สดแล้วปะ
ต้มเปื่อยๆนี่โอ้แซ่บเด้อพี่น้อง ยำกึดกึดกึดดีขนาดโอ้
เอ้า
เฮาคือ
มีกล้วยพร้อมค่ะ
เฮาคือเฮาเจียวก็ดีเด้ มันเฮาไปในลืมสามสิบกีบ
วิจารณ์ดี ภาคดีเนาะ อันนี้บ่อันเขาเจ้าไปเฮ็ดกล่องมันขาว
แม่น
แม่นบ่ครับ
มันตอนดำๆเป็นผักขี้ริ้ว
อืม
ตอนนั้นเป็นสบายนาง
อืมคือม่วนมาก
ตอนสีขาวๆอ่ะ
อืม
โอ้แซ่บดีเนาะ
ก็ขาวงามอีหลีเนาะ
ครับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณทุกคนครับผม
อวย อวยมาอีกเหรอคะ
อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ติดตามรับชมมาตลอด
เหียนลงเหียนลงละมือ
โตลมหนาวเด้อพี่น้อง
ซ้ำเก่าแล้วเนาะพี่น้อง ความหักความแพงคือเก่าแล้ว